นิทานกระเป๋าสติ เรื่อง จงให้ จุดจุดจุด แต่อย่าให้ยืม เคยมีคำกล่าวว่าการจะรักษามิตรภาพให้ยั่งยืนถาวรได้นั้น พึงระวังสองเรื่องคือ อย่าเอ่ยปากขอยืมเงินจากมิตร หรืออย่าให้มิตรยืมเงินเด็ดขาด แต่ถ้าต้องการทำลายมิตรภาพ ก็จงทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คงไม่มีใครปฏิเสธว่าเรามิอาจหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องการยืมได้ จึงจำเป็นต้องรู้วิธีกู้ยืมแบบไม่ให้เสียความรู้สึกและวิธีปฏิเสธแบบถนอมน้ำใจไว้บ้างน่าจะดี ถ้าเราจำเป็นต้องขอยืมเงินจากเพื่อน ควรบอกให้เพื่อนทราบปัญหาของเราเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น เช่น เดือนนี้มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินขึ้นมา ทำให้เงินที่สำรองไว้ไม่พอจ่ายค่าเทอมให้ลูก นายพอจะมีเงินให้เรายืมหยิบยืมสักห้าพันบาทไหม ถ้าให้ได้ไม่เต็มจำนวน เราขอยืมเท่าที่นายให้ได้ แล้วไม่เดือดร้อน แต่ถ้านายยังติดขัด ก็ถือซะว่าเราไม่เคยพูดเรื่องนี้กัน สังเกตว่าเราได้เปิดทางให้เพื่อนสามารถปฏิเสธเราได้ด้วย ถึงแม้ว่าเราจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินสักเพียงใด แต่เราก็ไม่ต้องการให้เพื่อนเดือดร้อนเพราะเรา เป็นการรักษาคุณสมบัติของเพื่อนที่ดีไว้โดยมิให้ด่างพร้อย ลองพิจารณาลองพิจารณาอีกข้อหนึ่ง เราขอยืมเงินจากเพื่อนก่อนสักห้าพันได้ไหม ค้างงวดรถมาสี่งวดแล้ว ถ้าไม่ชำระภายในวันพรุ่งนี้รถถูกยึดแน่ ถ้าไม่มีรถใช้เราคงลำบากมากเลย เพราะไม่รู้จะเดินทางไปทำงานยังไงนะเพื่อน ช่วยเราหน่อยนะ ประโยคนี้ฟังดูเหมือนเพื่อนคือตัวปัญหา เพราะถ้าเพื่อนไม่มีเงินให้เรายืม เท่ากับเพื่อนทำให้เราลำบาก ทำให้รถของเราต้องถูกยึด ซึ่งความจริงแล้วปัญหาทุกอย่างเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เราควรแก้ไขปัญหาเองไม่ควรผลักภาระให้เพื่อน แล้วถ้าเราเป็นฝ่ายถูกขอยืมเงินบ้างจะปฏิเสธอย่างไร จึงจะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ไม่เป็นการหักหาญน้ำใจเพื่อน สมมติว่า เป็นคำร้องขอแบบเดียวกันกับข้อแรก เราควรกล่าวชื่นชมในความรับผิดชอบของเขาก่อน แล้วค่อยปฏิเสธอย่างนุ่มนวล นี่ลูกของนายจะรู้ไหมนะ พ่อแม่ต้อง ทุกข์ใจเพียงไรเวลาที่ลูกต้องการเงินสำหรับเรื่องค่าเทอมลูกของนาย เราจะช่วยไม่ได้ในตอนนี้ แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เราพอช่วยแบ่งเบาให้ก่อนได้ ถ้าจะปฏิเสธไม่ต้องอ้างเหตุผลยืดยาว บอกแค่ว่าได้หรือไม่ได้ก็พอ บางคนกลัวเพื่อนจะโกรธ ก็เลยหาเหตุผลมาอ้างสารพัด ถ้าพูดเช่นนั้นจะทำให้เพื่อนรู้สึกว่าเขาคือตัวปัญหา ซึ่งยิ่งจะทำให้รู้สึกแย่เข้าไปอีก และอาจทำให้เสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่าย ถ้ารู้ว่าช่วยไม่ได้ก็ไม่ควรพูดมากให้เปลืองน้ำลาย ถึงจะใช้คำพูดเลิศหรูเพียงใด คำว่าช่วยไม่ได้ ก็ฟังดูขัดหูอยู่ดี และหากเราจำเป็นต้องยืมเงินจากเพื่อนบ้าง ก็ไม่ต้องหาเหตุผลมาสนับสนุนให้มากความ หากเพื่อนต้องการช่วยเหลือเราจริงๆ ไม่ว่าเหตุผลจะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้น เขาก็ต้องช่วยเหลือเราอยู่ดี ส่วนการให้ยืมเพราะความสงสารนั้น มักนำความทุกข์ใจมาให้ในภายหลังเสมอ เพราะต้องรอคอยวันที่เขาจะนำเงินมาใช้คืน ครั้นจะถามทวงก็ไม่กล้า กลัวจะถูกมองว่าหน้าเลือด สรุปแล้วเงินที่ให้ยืมไปนั้น แทนที่จะสร้างความสุขกลับสร้างความทุกข์ใจให้แก่คนที่ขอกู้เงินและคนที่ให้ยืม ถ้าเราจะให้เพื่อนยืมเงินจริงๆ ก็ขอให้ลืมวันที่เขาจะนำเงินมาคืนเสียตั้งแต่วันแรกที่มอบเงินให้เขาไป ถือซะว่าช่วยเพื่อน การคิดเช่นนี้จะช่วยให้สบายใจขึ้น แถมยังได้รับดอกเบี้ยเป็นความสุขในทุกๆวันอีกด้วย ค่ะ ก็จบนิทานกระเป๋าสติเรื่องจงให้จุดๆๆแต่อย่าให้ยืม ก็สามารถประยุกต์ใช้กับตัวเราและคนรอบข้างเราได้นะคะ เพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ถ้าเราจัดการไม่ได้ มันก็จะเกิดช่องว่างระหว่างเรากับเพื่อน วันนี้ก็จบแค่นี้สำหรับเรื่องนี้ สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรักสวัสดีค่ะ